สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับรายการ FandombellefonTV ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้
เป็นวันงาน Kazz Award เนาะ
ใช่ค่ะ เป็นวันเขมิสนัน Day ด้วยค่ะ
ใช่ วันนี้วันที่
23 ค่ะ พฤษภา
ใช่
2016 ตามชื่องานเลยค่ะ
ใช่ วันนี้เราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะ ตอนนี้
ใช่ค่ะเซ็นทรัลเวิลด์แล้ว
เวลาประมาณ6:30
อ๋อ6:30ค่ะ <laughs> ก็กำลังอยู่ในช่วงบรรยากาศการประกาศรางวัล
ใช่ค่ะ แล้วก็ ใช
เนาะ
่
แฟนคลับก็เยอะมากแบบ
ใช่ค่ะ
มาให้กำลังใจอย่างล้นหลามมากเลยค่ะตอนนี้
ใช่ แล้ววันนี้เราก็มาเขมิสนันเดย์โดยมีรางวัลคู่จิ้นแห่งปี
ใช่ค่ะใช่ ถูกต้องค่ะ
ของเบลฝนที่แบบได้เข้าชิงนะคะเราก็ต้องมาร่วมลุ้นกัน
ใช่ค่ะ แหมก็ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ รอติดตามชมภาพบรรยากาศดีกว่านะคะ
ตามเลยค่ะ
อ่ะ ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับ จริงๆโอบกันก็ได้นะผมไม่ว่าอะไรนะฮะ ครับผมใช่เพื่อความใกล้ชิดครับ
กลับมารู้สึกร่วมกันนิดนึง
เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยเอาสักหน่อย
ค่ะก็ ขอบคุณคะแนนโหวตทุกคนเลยนะคะจากแฟนคลับทุกคนแล้วก็ขอบคุณ Kazz Magazine มากเลย
ดูสายตาสนาน
ค่ะก็ดีใจมากไม่คิดว่าจะได้รางวัลด้วยกันค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลย
เดี๋ยว ไหนๆแฟนคลับผมมาตั้งใจอะเนาะคือนี่เป็นเรียกว่าคู่จิ้นกันใช่ไหม คู่จิ้นกันเหรอคู่จิ้นแล้วโอบกันได้ไหมอะ โอบบ้าจริงเหรอ ได้ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะก็
ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ในช่วง
สัมภาษณ์ตัวแทนจากบ้านเบลและบ้านฝนค่ะ
อ่า ใช่
ก็เห็นว่าข้างหลังเป็นตัวลูกโป่ง
แบบ
BF คือเบลฝนนั่นเองค่ะ
BF best friend best friend เนาะ
เล่นมุกอะไรอ่ะ มุกบาท10 บาทมากเลย
อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะถามคำถามที่ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับงาน
รู้สึกไงกับ
Kazz Award ในวันนี้เนาะค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปชอบ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็มาอยู่ในช่วงสัมภาษณ์ตัวแทนจากบ้านเบลนะคะ
ค่ะ ซึ่งก็เป็นพี่นุ่นนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
ก็เราจะถามว่าวันนี้รู้สึกไงบ้างคะกับการมางาน Kazzaward2016 ในวันนี้ค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ รู้สึกตื่นเต้นแทนน้องเลยเนอะแล้วก็รู้สึกดีใจที่แบบว่าแฟนๆแฟนด้อมทั้งแฟนคลับเบลแฟนคลับฝนแบบมาทุกคนมาเจอกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลุ้นไปกับรางวัลของทั้งคู่ด้วยค่ะ รู้สึกประทับใจ
ก็เราก็ประทับใจตามเนาะดูจากแฟนคลับหนาแน่นในวันนี้แล้ว
ดูจากเสียงกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจแทน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
น้องๆเลย
ค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่นุ่นมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยโหวตนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็บ้านเบลจบไปแล้วเนาะมาสัมภาษณ์ตัวแทนจากบ้านฝนกันดีกว่าค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะขอถามตัวแทนจากบ้านฝนนะคะก็เป็นพ่อบ้านอ่ะถามว่า
สวัสดีครับ
รู้สึกยังไงกับงาน Kazz Award ในวันนี้คะ
ก็ไม่ได้มาแต่แรกอ่ะแต่ว่าก็มาทันตอนเขาประกาศรางวัลกันเนาะก็ เมนเราได้รางวัลอ่ะเออคนที่เราชอบได้รางวัลมันก็ต้องดีบ้างใช่ไหมก็ ไม่ว่ามันจะเป็นรางวัลอะไรก็ตามรางวัลสำคัญไม่สำคัญก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นเราสนใจที่ว่าเออเมนเราได้รางวัลนะเนาะเอออะไรเงี้ยถือว่าเขาก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งที่แบบมีคนติดตามมีคนโหวตให้เขามีคนสนใจอะไรเงี้ยเออเดินทางมาไกลถูก
ใช่ค่ะ
แบบขึ้นไปรับรางวัลขึ้นไปก็มีแต่คนแบบเออเฮ้ยเอ้ยคนนี้เรารู้จักเอ้ยคนนี้งั้นนี้อะไรเงี้ยแบบมันไม่ใช่ขึ้นไปแล้วเงียบแบบเอ้ยมึงเป็นใครอะไรเงี้ยเออ
ใช่ค่ะก็ดังขึ้น
เนาะใช่แค่นั้นแหละพอแล้ว
มีฐานแฟนคลับ ค่ะขอบคุณพ่อบ้านมากนะค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ ช่วงสุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่เราให้ดูภาพบรรยากาศของงาน
แต่ อืม
Cast Award ในวันนี้ไปเรียบร้อยนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าคนเยอะมาก
ใช่ค่ะเยอะ
เยอะสุดๆ แล้วแบบแฟนคลับทุกบ้านเลยอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าดูจากฐานแฟนคลับตั้งแต่แรกจนมาถึงตอนนี้นะคะฐานแฟนคลับของทั้งสองคนเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เยอะแบบเยอะเพิ่มขึ้นภูมิใจแทนเลยอะค่ะ
เยอะจริงๆค่ะ เราถือว่าเป็นครอบครัวกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ จากครอบครัวเล็กๆแบบ3-4 คนแบบโตจนมาแบบโหเป็นร้อยคนโห
ใช่ค่ะ ก็
ดีค่ะรู้สึกดีใจมาก
ใช่ค่ะ ก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ
อ๋อใช่
เราก็จะ ขอโทษทุกคนไว้ในที่นี้ด้วยนะคะว่า
อ่าไม่สามารถทำคลิป
ไม่สามารถเข้าหาตัวเบลฝนได้จริงๆค่ะ
ที่สัมภาษณ์ได้นะคะคือ
เพราะ ว่า
เวลามันกระชั้นชิดเนาะแล้วคือเออาเขาก็ให้เวลาแค่นิดเดียวเราก็แบบ
ใช่ 10 ถึง 15 นาทีเองค่ะ
ใช่ซึ่งมันเป็นคือเบลของเขามีธุระค่ะเราก็พยายาม
ใช่ค่ะ
คือแฟนคลับเขาก็ต่อแถวกันเนาะเราก็แบบไม่อยากไปแย่งเขาก็เลยตัดช่วงนี้ออก
แต่ว่าแถวก็ยาวมาก
ใช่ค่ะ
เราเลยแบบไม่กล้า ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
อ่า
ก็เอาเป็นว่าเรามาโปรโมทผลงานให้เมนกันดีกว่า
อ๋อใช
ตอ่นนี้ของเบลก็มีผลงานเรื่อง
ICU
ICU นะคะเป็นผีชบา
ผีชบา <laughs> น่ารักมุงมิงมาก
สรุปแล้วผีชบาจะเป็นอะไร จะทำอะไรเพื่อให้โรงพยาบาลดีก็ยังไม่รู้นะคะ
เป็นผีที่ไม่น่ากลัวเลย
แต่ว่ารอติดตามกันต่อไปนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะมาขอ
ของพี่ฝน
งพี่ฝนเป็น
เดี๋ยวกำลังจะถ่ายซีรีส์ยูปินเนาะ
ซีรีส์ยูปรินเนาะ
ก็
ใช่ รอติดตามนะคะตอนนี้ขอ
ขอให้ทุกคนรอติดตามเนาะ
งทางช่องฉายเป็นไอเนี้ยของทางพี่สิบทิศเนาะฉายสิบทิศอยู่
ใช่ใช่ตอนนี้ฉายที่10ทิศอยู่
ใช่ค่ะรอก่อนนะคะเดี๋ยวอีกไม่นานจะได้ดู
ใช่ค่ะ
ซังเล้งใช่ไหมซังเล้งกับอีรันเนาะ
ใช่ใช่สังเล็ก น่ารักมาก
น่ารักมุ้งมิ้ง
ก็เราก็ทอล์กกันหน่อย
อ่า
ไม่ได้เจอกันนานเลย
ใช่ค่ะ
ห่างหายไปจากการทำก็นานไหนจะพิธีกรคู่อีก
อ๋อใช่แต่วันนี้เป็นวันเขมิสนันเดย์เราก็ได้มาทำ
ก็ ใช่เราก็เลยต้องมาค่ะ
มันเป็นวันประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ในที่สุดเราก็รอคอยวันนี้
<laughs> บันทึกไว้ใช่และเรายังขอให้มันมีวันนี้ไปอีกเรื่อยๆเนาะ
ขอให้มีเคมีสนันเดย์ไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะก็อยู่ด้วยกันก่อนเนาะ
ใช่ค่ะก็ขออย่าลืมติดตามผลงานพวกเราด้วยนะ
อ่า
จะพยายามมาทำบ่อยๆค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญเลยคือติดตามผลงานของเบลฝนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็มีการและกันเนาะโอเค
ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ อยู่ม.6 แล้วค่ะ เหนื่อยแล้วค่ะ
ค่ะ
ไม่ทนแล้วค่ะ
อ่า
ล้อเล่นค่ะ ก็ยังไงก็จะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันต่อเนาะ ก็ส่วนมีนันเขาก็
อ่า กำลังขึ้นปีหนึ่งเนาะ
ขึ้นปี 1 แล้ว ก็จะมีเวลาอาจจะโคจรกันมาเจอกันน้อยลง
ก็ แต่ถ้าเบลฝนมีงานจริงๆเราก็พยายามมากันนะคะเพื่อที่จะแบบ
ใช่ค่ะเราจะพยายามกันมา
ได้มา ให้กำลังใจเบลฝนด้วยเป็นแฟนคลับ
ใช่
ค่ะโอเคอันก็หมดเวลาของเราแล้วเนาะต้องไปแล้วโอ
โอเค ไป
เคบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะ
bye bye ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญร่วมให้กำลังใจและคอมเมนต์ติชมกันได้ใน
ค่ะ อ่า
#FDBFreporter ค่ะ
ค่ะ
สะกดไงก็เดี๋ยวสะกดให้ฟังค่ะ FDBFREPORTER ค่ะ
แฮชแท็กด้วยนะคะแฮชแท็กด้วย
แฮชแท็กนะคะ
ค่ะไปแล้ว
ก็ พวกเรารออ่านกันอยู่นะคะ
บ๊ายบาย see you.
ไปละ บ๊ายบา ย